สวัสดีค่ะ Papapha นะคะ ค่ะ แล้วก็มาถึงคิวของคุมะกันสักทีเนาะ อันนี้ออกจะเป็นตัวใหญ่นิดนึงนะคะ ค่ะ สองตัวนี้นะคะของน้องอุ้มนะคะ สั่งพี่พามาสั่งทำด้วยนะ ยังไม่ได้ส่งไปเนาะ <laughs> รอแห้งเอามารีวิวก่อนค่ะ ขอยืมรีวิวหน่อยนะ ค่ะ สองอันค่ะ แล้วก็อันนี้ที่พาทำไว้นานแล้วค่ะ อันนี้มัน เอ่อ ตอนแรกพาใส่กาวเยอะมันออกจะแข็งแล้วมันจะทำให้แตกได้นะคะ ถ้าเป็นแบบนี้ไม่แตกค่ะ น้องเขาสั่งเป็นพวงกุญแจนะคะ จะเอาไปให้เพื่อนค่ะ ของขวัญวันเกิดหรือของขวัญปีใหม่เนี่ยนะคะ ไม่แน่ใจเนาะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยค่ะ ทำไม่ยากเลยนะ ทำง่ายๆค่ะ ชิวๆ ค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยเนาะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็หาฟองน้ำนะคะ ที่เราต้องการมาค่ะ จะเป็นฟองน้ำเก่าแค่ไหนก็ได้นะคะ อ่า นี่ค่ะ เราก็จะหากระดาษมาก่อน แล้ววาดไว้ก่อนก็ได้ อันนี้พาวาดหลายรอบเห็นไหมคะ อ่าฮะ เนี่ย หลายรอบหลายด้านเลยค่ะ จนกว่าจะ กลมจะมนขนาดนี้ หรือว่า เราจะไปหาแบบมาค่ะ สมมุติเราไปเห็นตามหนังสือค่ะ ตัวเล็กตัวใหญ่แค่ไหนเราวัดดูนะคะ เท่าที่เราต้องการแล้วเราก็เอามาเดี๋ยวพาจะให้ดูนะ อ่า มันจะเป็นเหมือนหนังสือแบบสมุดวาดเขียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบเนี้ยค่ะ เหมือนสมุดระบายสีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ Angry Bird อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พาซื้อมาเล่มละสิบบาท ยี่สิบบาทเองนะคะ ซื้อตามตลาดนัดเนี่ยค่ะ เราก็เอาแบบพวกนี้นะคะ ตัดแล้วก็มาวัดเอาเลยค่ะ นี่นะคะ แล้วเราก็ต้องใช้ปากกาที่มันเป็นปากกาเขียนหมึกด้วยเนาะ มันถึงจะติดนะคะ ปากกาแบบเดิมนี่ค่ะ เราก็ทาบเลยค่ะ ทาบกับฟองน้ำนะคะ แล้วเราก็วาดตามเลยค่ะ มันอาจจะเบี้ยวนิดเบี้ยวหน่อยไม่เป็นไรนะ เป็นธรรมชาติค่ะ แบบนี้ ผ่านศึกสงครามโลกมาอย่างโชคโชนค่ะ ขีดมาเยอะมาก นี่ค่ะ มันก็จะได้เป็นแบบนี้แล้ว จะบอกก่อนว่าเขาอาจจะหน้าอ้วนๆค่ะ ตรงนี้จะแคบๆหน่อยค่ะ อ่ะฮะ อ้วนๆ เขาได้คัตเตอร์มาแล้วนะ นี่ เอาให้ดู อันนี้คือคัตเตอร์ที่เขาซื้อมาใหม่วันนั้น มันก็เลยจะคมหน่อยค่ะ นี่นะ จะให้ดู เราก็ทาบเลยค่ะ เราจะเอาประมาณนี้ อย่างนี้ใช่ไหม เราจิ้มลงไปนะคะ จิ้มไปลึกๆ แบบว่าจิ้มแบบไม่จิ้มทีเดียวหมดค่ะ จิ้มเหมือนมันเป็นใบเลื่อยอะค่ะ แบบนี้ นี่ค่ะ จนมันจิ้มลงไปแบบนี้แล้วเราก็ค่อยๆโค้งตามเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็โค้งไปด้านนู้น เป็นหูนะ เราพยายามทำใบมีดให้ตรงที่สุดนะคะ ต้องระวังมือด้วยนะ เดี๋ยวมือขาดมานะ <laughs> ไม่รับผิดชอบนะ ระวังนะ ทำด้วยความระวัง ถ้าอะไรมีคมนี่เราต้องระวังเป็นพิเศษเลยค่ะ นี่ค่ะ รอบแรกอะค่ะ เขายังไม่หลุดทั้งหมดนะคะ นี่ค่ะ อาจจะต้องมี มีซ้ำรอบสองเพื่อให้หลุดหมดเนาะค่ะ แล้วก็งัดเขาออกมาค่ะ นี่นะคะ เห็นไหม อือฮึ งัดเขาออกมาแล้วค่ะ พอเอาออกมาปุ๊บเราก็เล็มค่ะ เราดูหน้าหลังนะ เห็นปะ อันนี้หูเบี้ยวไปนิดนึง เห็นปะ มันก็ไม่เป๊ะเวอร์แบบที่เราต้องการ บางทีมันเฉือนไปอย่างเงี้ยค่ะ งั้นเดี๋ยวเราจะมาจัดแต่งกันนะ เราก็เล็มเอาปากกาออกก่อนนะคะ เล็มขอบข้างแบบนี้ค่ะ ให้มันมนค่ะ อ่า ทีละนิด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 นะ ไม่เยอะค่ะ ทีละนิดหน่อยเองค่ะ ถ้ามันเยอะไปเดี๋ยวมันจะกลายเป็นมนไปค่ะ มนไป เดี๋ยวเราจะจัดแต่งยาก ต้องพยายามเอาปากกาออกให้หมดนะคะ เดี๋ยวเผื่อสีมันไม่นี่ นี่ค่ะ ด้านนี้แล้วเราก็ไปด้านหลังค่ะ เหมือนกันเลยนะ เราก็เอาด้านที่สวยนะคะ เป็นด้านหน้าไปค่ะ เอาด้านที่ไม่สวยไว้ข้างหลังเอา ค่ะ สีคูม้าเนี่ยค่ะ เขาจะไม่ออกน้ำตาลมาก แล้วเขาก็ไม่ออกเหลืองมากนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเอาสีเหลืองมาผสมอีก อือฮึ พาผสมไว้แล้วนะคะ น้ำ น้ำ น้ำซอสเขา น้ำเคลือบเขาอะค่ะ นี่ตรงนี้เป็นหลุมเป็นบ่อเห็นปะ แล้วก็ค่อยเอาสีมาทาทับให้เขาเนียนไปค่ะ อือฮึ ได้ละ อือฮึ เหมือนยัง ค่ะ เราก็เอาสีเหลือง พาทำสีเหลืองมาแล้วนะ เหมือนมันยังไม่ค่อยจะเหลวดีเท่าไหร่ค่ะ เราก็เอาสีน้ำตาลนะคะ น้ำตาลนี้ น้ำตาลนี้ ลองใส่เข้าไปก่อนค่ะ สักนิด สีมันจะคล้ายๆกันแต่มันจะไม่เหมือนกันทุกๆครั้งนะ ทีนี้มันไม่นิด มันเยอะเลยทีเนี้ย ก็จะเป็นคุมะสีนี้ไปค่ะ เขาก็จะออกเป็นอย่างเงี้ยแหละค่ะ น้ำตาลเหลืองๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ใส่สีเหลืองเข้าไปอีก นิดหน่อย แล้วเดี๋ยวเราจะลงสีเนี้ยลงไปที่ตัวเขานะคะ แล้วแต่เลยว่าเราจะเอาเหลืองเอาน้ำตาล สีเหมือนช็อกโกแลตไปอ่ะ ต้องไปปรับสีกันนะ โอเค พาก็ใส่สีเหลืองไปเยอะอยู่นะคะ ก็เอาสีประมาณนี้ค่ะ ออกจะเหลืองๆ เพราะว่าเดี๋ยวหูเขาจะเป็นสีเหลืองชัดนะคะ เราจะเอาอันนั้นสีเหลืองมากไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวมันจะไม่แตกต่างนะคะ อันนี้ก็อาจจะเป็นน้ำตาลเข้มหน่อยนะคะ พอเราจะทาเนี่ย เราก็เอาถุงมือมาเลยค่ะ พาไปหาซื้อถุงมือยางมาแล้วนะ อันนี้ใช้ดีมากเลยของสกอตนะคะ มันก็คู่หนึ่งพาซื้อมาแค่สี่สิบห้าบาทนะคะ นี่ค่ะ เราก็ใส่ถุงมือข้างที่ถนัดลงไปเลยนะคะ ใส่ข้างเดียวนะ เดี๋ยวมันไซส์ S นะคะ เขาบอกว่ามันเป็นไซส์มาตรฐานแล้ว ก็ดีค่ะ ได้มีอะไรใส่เล่นกันอีกเนาะ เพราะว่าอันนั้นนะคะ ขาดไปแล้วค่ะ ถุงมือพลาสติกอันนั้น ขาดไปแล้วนะ นี่ค่ะ มันกระชับแล้วมันก็พอดีมือเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มทากันเลยนะ นี่นะคะ สีมันออกไอ้นี่มากเลยเนาะ อิดๆมากเลยค่ะ แต่มันก็ยังคงมีสีเหลืองอยู่นะคะ ไม่ควรจะนึกถึงอย่างอื่นนะคะ โอเคป่ะ เราจะไม่พูดคำนั้นออกไป โอเคค่ะ เราก็จะมาทาให้ครบสเต็ปก่อนนะ ให้ทั่วตัว จะทาให้ดูไม่สีมัน ไม่ไม่น่ากินเท่าไหร่นะคะโอเคค่ะ ทาให้ครบนะ ค่ะ Papapha ก็ทาทั่วแล้วเนาะ นี่ค่ะ ใช้ถุงมือจับมันก็ อันนี้เป็นที่พักอันใหม่ของพานะคะ นี่ค่ะ เราก็ให้เขาแห้งค่ะ ทิ้งเอาไว้ที่พักแบบนี้ แล้วเดี๋ยวถ้าแห้งแล้วเมื่อไหร่เนาะ เราก็ค่อยมาแต่งแต้มสีสันกันต่อนะคะ โอเค เหมือนมันจะเบี้ยวๆนะ โอเค มันเบี้ยวไหมนะคะ มาค่ะ ก็เสร็จแล้วเนาะ ค่ะ แห้งแล้ว นี่นะคะ ข้างหน้าข้างหลัง เดี๋ยวถ้ายังไงเรามาแต่งแต้มสีสันกันต่อเลยนะคะ เอาสีขาวก่อนเนาะ ทำจมูกตรงกลางอย่างนี้ก่อนค่ะ เราก็จะใช้สีอะคริลิกก็ได้ค่ะ หรือจะเอาเป็นน้ำซอสที่เรามีอยู่ก็ได้นะคะ พาลองเลือกเป็น ตัวแข็งแล้วกัน อันนี้มันจะเหมือนอันนี้เอาไว้ซอสราด อันนู้น อันนี้เอาไว้ทาเนาะ พาจะแยกไว้สองเนื้อเวลาพาทำอะค่ะ เพราะว่าเวลาทำมันทำเยอะใช่ไหม เรากะปริมาณไม่ได้ค่ะ เนี่ยค่ะ เราต้องบีบๆนวดๆเขาก่อน เพราะว่าสีมันจะคืนค่ะ เหมือนกับว่ามันผสมกันล่าสุดกับผสมไว้นานแล้วไม่เหมือนกันเนาะ สีมันจะนอนก้นนะคะ เออ เอาอย่างนี้นะคะ แล้วก็บีบๆหน่อยค่ะ แล้วก็ค่อยๆแกะมาค่ะ พารู้สึกอันนี้เหมือนมันจะข้นกว่าเลย หรือว่าอันนี้มันมีกาวเยอะกว่าเนาะ ลองแล้วกัน ถ้าไม่ได้ยังไง ค่อยว่ากันค่ะ เราก็เป็นตรงกลางค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็หาอะไรเกลี่ยๆค่ะ พาใช้ด้ามผูกกันเนี่ยเนาะ ไม้จิ้มฟันจริงๆก็ใช้ไม้จิ้มฟันด้วยค่ะ แต่บางครั้งหาไม่เจอ มันต้องสะอาดหน่อยอ่ะ อันนี้มันไม่สะอาดเลยสักอัน ไม่งั้นเดี๋ยวสีมันจะ ค่ะ เราก็จะตีวงกว้าง เป็นแบบว่า อืม ลีลีข้าวสารนะคะ เป็นลีลีค่ะ แบบนี้ เราก็ค่อยๆเก็บความรายละเอียดของฟองน้ำด้าน ด้านข้างๆอะค่ะ มันจะเป็นแบบรูๆเห็นปะ อือฮึ ให้เขาเป็นลีลีอ้วนๆ เหมือนเหมือนแก้มเขานะ ค่ะ แบบนี้ พอรู้สึกมันเยอะไปนะ เยอะไปก็เอาออกหน่อยค่ะ แต้มออกแบบนี้ เพราะว่ามันกะยากเนาะ ค่ะ หรือว่าใครจะเอาสีอะคริลิกทาเลยก็ได้นะ มันก็จะง่ายขึ้น นี่ค่ะ แบบนี้ แล้วเราก็รอให้เขาแห้งนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็มาทำตาสองข้างกันค่ะ แล้วเราก็มาติดตรงนี้ แค่นั้นก็เสร็จแล้วนะคะ โอเค มาค่ะ เดี๋ยวเรามาทาสีจมูกกันต่อเนาะ ก็มีตาแล้วก็จมูกนะ ก็ใช้สีดำนะคะ พาไม่ได้ซื้อสีดำอันใหญ่มานะคะ เราก็เอาอย่างนี้เลยค่ะ เพียวๆ พู่กันนะคะ พยายามใช้พู่กันอันเล็กๆนะคะ อันนี้พาไม่ได้ผสมน้ำเลยนะ ใช้แบบนี้เลยค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นเราก็ทำจมูกตรงกลางนะคะ ให้เขากลมๆค่ะ แบบนี้นะ เหมือนเราระบายสีค่ะทั่วไป ค่ะ แล้วเราก็ค่อยๆลากเขาลงมาค่ะ แบบนี้ ค่ะ แล้วมันต้องดูตรงระหว่างที่ เป็นหลุมของฟองน้ำนะ มันอาจจะไปตกหลุมแล้วมันทำให้มันไม่กลมได้ค่ะ ค่ะ เป็นแบบนี้ อันนี้เห็นปะ มันก็อาจจะเอียงๆหน่อย แล้วก็ตานะคะ ตาเขาออกจะใหญ่หน่อย พาลองทำตาเล็กๆแล้วมันไม่เหมือนนะ ต้องทำตาให้กลมๆหน่อยค่ะ กลมๆใหญ่ๆหน่อย แบบนี้ เห็นปะ ก็ทำให้เขาเท่าๆกันนะ ค่ะ ประมาณนี้ได้แล้ว น่ารักมุ้งมิ้งนะคะ เหลือหูนะคะ แต่เดี๋ยวเรายังไม่ทำหูกัน เรามาทำตรงที่ห้อยก่อนดีกว่า อันนี้มันเป็นไซส์ใหญ่ เราต้องทำเป็นที่ห้อย เอ่อ กระเป๋า ที่ห้อยพวงกุญแจนะคะ ค่ะ กาวสีเหลืองพาหาไม่เจอนะ ใช้กาวนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ อันนี้จะติดดีกว่าอันนั้นนิดนึง แต่จะหาซื้อยากหน่อยค่ะ ค่ะ ใส่เข้าไปตรงกลางเลยนะ ค่ะ นี่เป็นพวงกุญแจนะคะ เราต้องใช้ครีมสองตัวเหมือนเดิมนะคะ ใส่เขาเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็บิดกลับนะคะ ค่ะ แค่นี้ค่ะ เปื้อนไหม ไม่เปื้อนนะคะ โอเคค่ะ เราใส่ห่วงเขาเรียบร้อย เราก็จะมาทาสีเหลืองกันนะคะ แล้วก็ใช้ตัวนี้ค่ะ สีเหลือง ไม่หมดสักทีนะ สีเหลืองอันยั่งยืนของเรานะคะ ใช้ได้ทุกสถานการณ์เลยค่ะ ทำไว้เยอะเลย ยังเป็นอันเดิมนะยังไม่เคยผสมใหม่เลยนะ สีเหลือง ค่ะ เราก็บีบเนาะ ให้เขาเป็นกลมๆนะคะ ตอนแรกเขาก็จับจุดไม่ถูกนะคะ อือฮึ อย่างนี้ค่ะ ให้เอียงๆมาด้านขวาของหูอย่างเงี้ยค่ะ ฝั่งซ้ายก็เป็นเอียงๆไปด้านซ้ายของหูฝั่งโน้นค่ะ นี่นะคะ เราก็หาไม้ ทำแบบนี้นะ นี่นะคะ ฝั่งนี้ จริงๆแล้วมันไม่ได้กลมๆนะ มันจะเป็นโค้งๆค่ะ ตามต้นฉบับจริงๆอะนะ โค้งๆเล็กๆแบบนั้นนะคะ พาลองทำแล้วมันไม่เหมือนอะ มันเล็กไป อาจจะเป็นเพราะอันนี้ของเราใหญ่ไปหรือเปล่า แต่สีของเรามันไม่ค่อยชัดอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราทำอย่างเงี้ยจะเหมือนมากกว่านะคะ ค่ะ อันนู้นใหญ่ อันนี้เล็ก ค่ะ เอามาทำให้มันใหญ่เท่ากันค่ะ เท่ากันอย่าง ก็เป็นธรรมชาตินะคะ ไม่ ไม่กลมมาก ไม่นี้มากค่ะ ตามนี้เลยค่ะ โอเค นี่นะคะ ค่ะ แค่รอตรงหูเขาแห้งก็เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยค่ะ หน้าอาจจะบูดบูดเบี้ยวๆไปบ้างนะคะ ค่ะ ก็แห้งแล้วเนาะ สีเหลืองแห้ง แห้งหมดแล้วนะคะ นะคะ แล้วก็ลองบีบดูค่ะ อือฮึ อืมมันก็ slow motion เสร็จแบบนี้นะ อันนี้ นี่นะ อือฮึ ค่ะ ก็เรียบร้อยนะ พรุ่งนี้จะไปส่งให้น้องเขาแล้วนะคะนี่ โอเคค่ะ เสร็จแล้วเนาะ หลายคุมะเลย เต็มเลย เราอาจจะเอาคุมะมาราดหัวกัน ใช่ไหม ทำไอคุมะ บักเก็ต <laughs> โอเคค่ะ เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ป้าพาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย